ว้าว อาจุมา สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเย็น
หมาชุบแป้งทอด
ไม่ใช่เนาะ คุณตาน่ารักไหมทุกคนเพิ่งตัดขนมาใหม่
หมาถ้าเป็นแมวน้ำอะไรเงี้ย
นอกจากเยลลี่ลูกตาที่กำลังฮอตฮิตมากๆแล้ว มันก็มี เยลลี่ลูกโลก
พระจันทร์
เยลลี่ลูกโลกนะคะ บอกเลยว่า fever ไม่แพ้เยลลี่ลูกตาเลย และกำลังเป็นที่ฮิตมากหายากกว่าเยลลี่ลูกตาอีกคราวที่แล้วนะคะที่เขาทำเยลลี่ลูกตาไปเนี่ยมีคนถามว่าพี่ทำเยลลี่ลูกโลกบ้างดิวันนี้นะคะเขาก็จะมาลองทำเยลลี่ลูกโลกกินเองค่ะ ว่ามันเนี่ยจะเป็นยังไงฟินขนาดไหน เอสมา กินเยลลี่ลูกโลกกันไหมลูก ขอจับหัวหน่อยดี ขอจับหัวหน่อยดี โอ้ย เป็นอะไรแกเป็นอะไรวะเนี่ยฮะเอสมา อุปกรณ์ทำเยลลี่ลูกโลกของเรานะคะ ก็มีน้ำมัน corn syrup สีผสมอาหาร สีฟ้า สีแดง สีเขียว น้ำมะนาว เจลาติน เจลาตินผง น้ำตาล อุปกรณ์ทำเยลลี่ของเรานะคะ ก็คือที่ทำน้ำแข็งกลมๆ แค่นี้เลยค่ะ เราก็จะทำเยลลี่ลูกโลกหนึบนุ่มๆได้แล้ว ทำเป็นไรทำเป็นไร ทำเป็นไร ทำเป็นไร
ฉันเจ็บ
เฮ้ยแกเป็นไรอ่ะ ทำเป็นไรอ่ะ
ยันหนม
เอาดีๆแกเจ็บจริงปะน่ะ
จริงเป็นอะไรไม่รู้ครับทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าออกกำลังกายเยอะหรือเปล่าวะมันตอนแรกมันเจ็บข้างนี้นะเจ็บตอนหายใจลึกๆอ่ะมันจะแป๊บๆข้างในนี้เว้ยฝั่งนี้นะตอนนอนตะแคงข้างนี้ก็หายใจไม่ได้มันเจ็บผมก็ลองรอหนึ่งวันมันหายนะแต่มันเป็นด้านนี้แทนว่ะตอนเนี้ยเพิ่งเป็นเมื่อกี้เลยหลังกินข้าว
ทัดโทรไปนัดหมอเลยโทรไปนัด
ถ้าฉันเป็นโควิดล่ะ
ทัดโทรไปนัดหมอแต่ทัดไม่มีไข้มีอะไรเลยนะ
เออว่ะกูเป็นไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรทัดโทรไปนัดหมอก่อนออกไปจากเฟรมเดี๋ยวฉันติดออกไป
โอ๊ย จะไล่ฉัน
เริ่มแรกนะคะเราจะมาทำตัวสอดเลือดกันก่อนค่ะเพราะว่าในแก่นของโลกนะคะก็จะมีดินสีแดงใช่ป่ะข้างในก็เลยต้องเป็นสีแดงแบบลาวาเออ
แก่นของโลกคืออะไรวะเรียกว่าแกนโลก
นั่นแหละ
ทำไมใช้การคนถือกล้อง อย่าไล่ฉันไปหาหมอไหมเหรอ
แกอะไรเลยค่ะไปโทรหาหมออ่ะไม่ยอมโทรเองเป็นไงล่ะแกก็ต้องมาทำเหมือนกล้องแทนเพราะว่าวันที่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเมื่อวานมันไปนั่งเครื่องนวดเว้ยแล้วเครื่องนวดอ่ะมันเจ็บอ่ะแล้วทีเนี้ยมันน่าจะกระแทกนะคะ
อ่านมาเขาว่าความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งคือกระดูกอ่อนอักเสบ มันก็เลยเจ็บถึงข้างในตอนหายใจก็รู้สึกแบบไม่สบายทรวงมันก็ใช้ไปเก่งหน้าอกตอนที่ฉันกำลังอาบน้ำเย็นมันหนาวก็เลยเก่งหน้าอกแบบ
ไม่น่าใช่
อะไร
นี่เริ่มแรกนะคะก็ใช้น้ำตาลทรายผสมน้ำเลมอนลงไปนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยลาวาของโลก ใส่ไงอะ ช้อนพยายามมากจริงปลายแทน ว้ มาเป็นริมเลือดจะเอาทั้งหมดเนี่ยของเรานะคะไปเคี่ยวข้นจนมันเนิดก็เคี่ยวมาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเนืดเอา <laughs> พอเราลูดซอสแล้วเป็นอย่างเงี้ยถือว่าได้แล้วนะคะมันจะมีระยะห่างของน้ำแปลว่ามันหนืดขึ้นแล้ว ต่อมานะคะเราจะมาทำตัวโลกกันค่ะ
ทำตัวให้มันโลภเหรอ
ฮะ
ทำตัวโลภเหรอ
ฮะไม่ต้องเล่นมุกทุกตอนก็ได้บางทีคิดไม่ออกก็ไม่ต้องเล่นเงียบไป แล้วป่วยอยู่เนี่ย
เงียบไป
<laughs> ระหว่างที่เรารอตัวแก่นโลกของเรานะคะ เย็นเราก็จะมาทำตัวโลกกันก่อนค่ะใช้เจลาตินนะคะใส่น้ำเย็นลงไปค่ะชิคชิค คนเลย
ทำไมต้องน้ำเย็นอ่ะ
เจลาตินนะคะมันจะอุ้มน้ำและจะทำงานดีในน้ำเย็น ทำไม
ไม่มีอะไร
หายแล้วมานั่งไหมไม่พักอ่ะ เป็นไรเป็นไร
เมื่อกี้บอกให้กูมานั่งฝั่งนี้อยู่นั่งกล้องบอกให้กูไปพักผมจะเอาไง
เฮ้ยตกลงไงเรายังไง
เออถ่ายคลิปไม่ได้อะไรกับมึงเนี่ยโอ้ย
ระหว่างที่เรากำลังรอตัวเจลาตินเซ็ตตัวนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าสะอาดค่ะใส่หลับข้าวโพดมันจะหนืดหนืดใสๆเฮ้ย เลยอ่ะเอาออกก่อนนะคะมันจะไปตักอันอื่นออกมาด้วยป่ะวะ
ใช่นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
หรอ
เออ
โอเค เอาอีกแล้วจะสำเร็จไหมเนี่ยต่อมานะคะเราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดของเราเนี่ยเอาไปต้มค่ะ เราก็จะต้มมันจนกว่ามันจะหนืด
ต้มเจลาตินหรือต้มมันกันแน่
ต้มน้ำตาล
แล้วมาต้มมันอะไร
ไปดิ ไปพักไป
เฮ้ย เอะอะอะไรพักไปพักไม่อยากไปเลยอยากถ่ายคลิปอยากทำงานไล่ไปพักไม่ได้ไปพักแล้ว
โคตรจริงใจเลยระหว่างนี้นะคะเราจะเอาเจลาตินของเราเนี่ยไปเข้าไมโครเวฟค่ะเพื่อให้มันละลายนี่เจลาตินจะเป็นเงี้ยมันจะเป็นนุ่มๆมันอมน้ำไว้หมดแล้วนะคะ มันจะไหม้ไหมอ่ะ ไหม้ไหมนะ เฮ้ยมันละลายว่ะทุกคนมันกลายเป็นน้ำเลย ก็ขึ้นฟองแล้วนะคะแต่ว่าปัญหาคือฟองในแบบอ่ะมันเป็นฟองใสๆไม่มีขาวเลยแต่อันเนี้ยฟองมันมีความขาวขุ่นๆด้วยอ่ะมันไม่ใสหมดเลยอ่ะ อืม ตกลงมันได้ไหมเนี่ย น่าจะได้เหรอมั้ง เขาคิดว่าตอนนี้ได้แล้วนะคะมันเป็นฟองที่คล้ายๆสิ่งที่เขาอยากได้ ต่อมานะคะเราก็จะเอาเครื่องปั่นเนี่ยไปปั่นค่ะโดยความเร็วสูงสุด แต่ต้องระวังนะคะเพราะว่ามันร้อนมากนะตรงเนี้ย เราตีมันจนกว่ามันจะขึ้นฟองเป็นแบบวิปครีมฟูๆเลยต่อมานะคะทุกคนเราก็จะเอาน้ำมันตรงเนี้ยทาให้ทั่วเลยค่ะคราวที่แล้วเนี่ยเราลืมทานะคะทุกฝั่งคราวนี้จะทาให้หมดเลย
อ๋อใช่แล้วใครไม่รู้โง่ลืมทาหน้าโง่นั้นมันคือใครอย่าเห็นหน้ามันเมื่อกี้แกทาน้ำมันตรงนี้ได้ยังข้างบนนั้นนะ
ทำไม ก็แกทาไม่เอา
ฝังบนยัง
ป้า บอกให้แกทาให้หม
มันทาไม่ได้มันเป็นรู
ด ต่อมานะคะเราจะมาแบ่งตัววิปเนี้ยออกมาเป็นสองสีโลกนะคะมันจะเป็นสีฟ้ากับสีเขียวใช่ป่ะเราก็ตักเลยอันนี้
ทำไมต้องแบ่งฝั่งฟ้ากับเขียวมันเขียวกับฟ้ามันผสมกันไม่ใช่หรอ
เยลลี่ลูกโลกมันมีสีฟ้ากับสีเขียว
แต่จริงๆมันคือสีฟ้าสีเขียวผสมกันในลูกเดียวนี่ไม่ได้แบ่งเป็นฝั่ง
ไม่ได้จะไปหาหมอ
อ่ายังไม่ถึงเวลาเลยอ่ะนี่แกไล่ฉันเหรอ
เปล่า
แกไล่ฉัน
เปล่าเล ย
ฉันจะไปแล้วล่ะ
เฮ้ยก็หยดสีเขียวนะคะลงไปในอันเล็กค่ะ โอ้โห ไม่ไรแล้ว ฮึบ ฮึบ ว้าว แล้วก็สีฟ้าเลยนะคะ ปั่นดีกว่าง่ายดี เริ่มหนืดแล้วทุกคนต้องรีบแล้วเริ่มหมดแล้วด้วย
เร็ว
ต่อมานะคะทุกคนเราทำอะไรต่อ
เทสิครับรออะไร
อ่าเทใส่ถุง
ถุงไหนถุงถุงเอาถุง
ไม่ใช่ถุงนะเฮ้ยเอามาถุงเดียวเหลืออีกถุงนึงอะพี่
ฉันไม่รู้อยู่ไหน
โอ๊ยฉันไม่อยู่เองเนี่ย
เร็วไอ้คนมึก
เทสีฟ้าลงไปเลยค่ะ ใครจับถุง
ใครจะจับกล้องอยู่แล้วใครจะจับถุง
เอาแก้วก่อน ไอ้ชัดแก้วไม่มีประโยชน์ เหนื่อยต้องรีบแล้วทุกคนแล้วก็ราดเลย แล้วก็สีเขียวแก้วอ่ะ
คนมึก
ได้เวลาบีบ กันไกลอะบี เข้าใจแล้วทำไมกุ๊กต้องมีผู้ช่วย
แล้วมองหน้าฉันทำไม ฉันไม่ใช่ผู้ช่วยกุ๊ก
ชึบว้าย แล้วก็ ลงเลยเหลือไว้นิดนึงเหลือขอบไว้หน่อยนะคะเพื่อใส่สีเขียว ก็มาสีเขียวบ้าง แซมสีเขียวลงไปนิดๆหน่อยๆแค่ขอบๆอย่างเงี้ยให้น้องมีสีเขียวบ้างให้เหมือนโลกอะโลกจะมีสีเขียวแซมๆ
นี่ลูกเราเขียวแล้วฟ้าขนาดนี้เลยเหรอ
เติมสีฟ้าให้เต็มทุกอันเลยนะคะ หวังว่าออกมาสีเขียวจะอยู่ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ลาวาค่ะ ก่อนที่จะใส่ลาวานะคะ เราต้องเช็คก่อนว่าตัวเนี้ยมันเริ่มเซ็ตตัวหรือยัง เราจะดูได้โดยการเอาอันเนี้ยนะคะ หย่อนลงไป ถ้าสมมติมันจมอ่ะแสดงว่าไม่เซ็ต จม
ไม่เสร็จ
ยังไม่เซ็ต ต้องรอก่อนนะคะทุกคนว่ามันจะเริ่มแข็ง ชิด ห้ามโลภนะคะเขาเราโลภใส่เยอะ ให้เราใส่แค่แบบพอดีพอดี มันจะได้ไม่ทารัก ต่อมานะคะ เราก็บีบโฟมเนี่ยให้ทั่วเลย บีบให้ทั่วถาดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะปิดมันนะคะ ต้องแซมสีเขียวลงไปด้วย สีเขียวเป็นลาย สวยๆ สีเขียวมันเย็นแล้วอะทุกคน สีเขียว สีเขียวไหวไหมว้ายปังแน่ สีเขียวไม่น่าไหวแล้วลาวาสีเขียวก่อนโปะสีฟ้าต่อทุกคน เสร็จแล้วก็เอาอันด้านที่เป็นรูนะคะ ใส่เข้าไปให้แน่น
นี่คือวิธีทำนี่เอง
เนี่ยแล้วมันก็จะปูดออกมาอย่างนี้ค่ะ นี่เอาให้สุดทุกด้าน เสร็จแล้วแค่นี้เลยทุกคนแล้วเราก็เอาไปแช่ช่องฟรีนะคะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วมาดูกัน
มันตรงกลางมันปูดๆวะ
เออวะนี่เหรอ
ใช่
ว้าย
ใช่ ว้ายไส้ทะลัก
ไส้น่ารักอ่ะ
ใส่เยอะไป
จบกันทุกคน และนี่นะคะก็ผ่านไปสี่ชั่วโมงแล้ว และนี่ก็คือหน้าตาของมัน น่ากลัว มาลองแกะกันดูนะคะว่ามันจะดีกว่าลูกตาไหม
ยัง
มาแล้ว เฮ้ย รอดป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่เป็นไง
ทำไมไส้มาอยู่ตรงปลายเนี่ย
วิ มันได้นะทุกคนแต่ว่าข้างนี้มันไม่สวยอ่ะ
นั่นสิ
ไม่เหมือนที่คิดเท่าไหร่
อย่างนี้แหละคิดว่าโลกจริงๆมันกลมหรือไงเอาอะไรมาคิดโลกมันแบน
ลองแกะอีก ใครบอก
โลกมันแบนเว้ยงั้นเราจะเดินแล้วเห็นขอบฟ้าได้ไงไอ้พวกทฤษฎีโลกกลมอะมาจากไหนไม่รู้โลกเราแบน
เก็บจบโรงเรียนเลยมา เย้พอไปวัดไปวาได้อยู่ทุกคน ลองมาแกะอันนี้บ้างนะคะ อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันได้หรือยังอะทุกคน แต่เนี่ยมันค่อนข้างเหนอะเหนอะ
ไหนดิ เดี๋ ได้ดิอุ้ย โลกแตกจุดว่าโลกแตก
โลกอย่าเพิ่งแตก
กำหน้าโลกหักครึ่งซี่แล้วเนี่ย โลกผ่าครึ่งซี่พอจุมา
โลก
ควักมาเลยเนี่ยควักไปเลยใช้มือดึงเลยมันเหนียว
วิมันยืดอ่ะ
น้ำมันน้อย น้ำมันแกน้อยไปหน่อย
อันนี้น้องน้องพังอ่ะทุกคนออกมาเป็นเงี้ยยังไม่เซ็ตตัวดีเพราะมันใหญ่ด้วยมั้งคะทุกคนอันเนี้ย ทุกคนเป็นไงบ้างคะกับเยลลี่ลูกโลกเราจะมาลองกินกันนะคะ
แต่เนี่ยเหมือนขี้จริงตอนจับอะ แล้วฉันจะออกจากมือไงดีวะ
ฉันป้อนนะ อมไว้
เฮ้ย
รอทุกคนจะลองกัดดูนะคะ
อืม
นี่มีใจด้วย มีแค่เนี้ย
อืม อืมเยี่ยมมากเลย
อะไรนะมี่
อืมเยี่ยมมากเลย
ใช่เพราะว่าข้างในนะคะเป็นรสเลมอน รสชาติเป็นไงบ้าง มันแย่มากเลยเหรอพี่ใครถ้าแกไม่อยากกินอ่ะทำไมหนูมันพอกินได้มันยังไงวะทุกคน
บอกไม่ถูกว่ะ texture มันเหมือนมัชเมลโล่อย่างเงี้ย
อืม
ไม่เหมือนเยลลี่อ่ะ
อันนี้เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วนะ
ไม่เปิดพิสูจน์มันเนี่ยไม่เปิดสูตรมัชเมลโล่หรือเปล่า
จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆสำหรับเขาแล้วเขารู้สึกว่าข้างนอกอ่ะมันเป็นแบบเหมือนมัชเมลโล่นุ่มๆละเอียดละเอียดเลยแล้วก็ออกรสชาติหวานๆข้างในนะคะมีรสสัมผัสของความเปรี้ยวของเลมอนเนส
อืม จะเหมือนฟองน้ำเลยตอนกัดเข้าไปเหมือนเคี้ยวฟองน้ำเลย
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนฟองน้ำเลยทุกคนสูตรเนี้ยแต่ว่าสูตรที่แล้วอ่ะจะหยาบกว่านะคะอันนี้คือละเอียดมากเดี๋ยวเขาจะลองหั่นให้ดูไส้นะคะ
อืม
ฮึด ไส้มีแค่นี้นี่นี่เขาเห็นคนเขาทำอย่างนี้กันเว้ยแล้วมันก็จะแปะออกมาเลยไส้จะแตกแบบนี้เจาะกลาง ทำไมมันไม่เหมือนในแบบ
ไส้ไงมันน้อยไป
ไส้มันน้อยไปว่ะทุกคน
มือจะเป็นพังผืดว่ะ
ให้กี่คะแนน
หกเต็มสิบ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
อ่ะเจ็ดก็ได้
เพราะอะไร
แปดแปดแปด
ทำไมอ่ะ
อ่ะเก้าก็ได้ มึงเอาสิบไปเลยไป
ทำไมอ่ะ
สำหรับฉันนะฉันว่ารสชาติมันแบบมันไม่ค่อยเหมือนเยลลี่อ่ะแต่ความสวยงามมันมันดูเจ๋งจริงเนื้อมันออกแบบเป็นโฟมโฟมอ่ะมันเหมือนกินโฟมที่แบบเป็นก้อนอ่ะ
อืม ใช่ทุกคนดูเนื้อตรงนี้ดิเนื้อมันเหมือนฟองฟองน้ำขัดจานอะ
จริงๆก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนอาจชอบอย่างนี้ก็ได้เพราะแบบมันละลายได้อยู่นะละลายในปากได้อยู่นะแต่ฉันอาจชอบเคี้ยวแบบเยลลี่ชอบแบบความหนึบๆส่วนซอสอ่ะเฮ้ยซอสอร่อยลำนี้ซอสอร่อย แต่ให้มันแทบไม่มีรสชาติเลยให้มันน้อยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะการทำเยลลี่ลูกโลกนะคะซึ่งสำหรับเขาเนี่ยมันก็ออกมาโอเคอยู่นะมันยังเป็นโลกอยู่ทุกคนตอนแรกคิดว่าจะไม่เป็นโลกแล้วข้อเสียของมันนะคะก็คือแกนตรงกลางของลาวาเนี่ยมันน้อยเกินไปทำให้รสชาติมันยังไม่ค่อยโอเค
คุณทำดีมากสุดยอดจับมือกัน เช็คแอน
อืม กินมันเหม็นๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอยากให้เขาเนี่ยมาทำเยลลี่รูปอะไรอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะเขาจะพยายามทำให้ได้ค่ะ
อย่าไปหยุดดิหยุดแล้วหยุดเถอะ
หน้าทุกคนตรงนี้แบบหยุดเถอะ
หยุดเถอะกูเลี่ยนแล้วนะเยลลี่มึงเนี่ย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายใครอยากทำตามนะคะก็จะทิ้งสูตรไว้ข้างล่างให้นะคะ
แดะ ไหลคนละมือไอ้บ้า